เสียงไซเรนดังสนั่น ท้องฟ้ามืดครึ้ม สัญญาณบอกเหตุลางร้ายประกาศก้องทั่วโลก สงครามโลกครั้งที่3ได้เริ่มต้นแล้ว โลกที่เคยรู้จักจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมืองใหญ่กำลังลุกเป็นไฟ ผู้คนนับล้านต้องเผชิญหน้ากับความตายที่ใกล้เข้ามา ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ชีวิตที่เคยสงบสุขกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่อาจหนีพ้น มหาสงครามที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้ามนุษยชาติ เริ่มขึ้นแล้ว เตรียมตัวเผชิญกับหายนะที่ไม่มีวันย้อนกลับ นิยายเสียงสะกดใจ ฟังทีไรใจเต้นแรง ขอเสนอ โลกาวินาศ มหาสงครามครั้งสุดท้าย สงครามโลกครั้งที่3 ตอนที่ 3 มิตรและศัตรู พันธมิตรที่เปราะบาง ท้องฟ้าเหนือตะวันออกกลางเป็นผืนผ้าสีดำของเมฆมืด สะท้อนความตึงเครียดที่เกิดขึ้นบนพื้นดินอย่างน่ากลัว ในฐานลับที่ซ่อนอยู่ในภูเขาทางตอนเหนือของอิหร่าน กลุ่มทหารชั้นยอดจากหลายประเทศได้รวมตัวกัน เตรียมพร้อมสำหรับภารกิจที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางของสงคราม ในหมู่พวกเขามีร้อยตรีซาร่าจากหน่วย SAS ของอังกฤษ ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านความเฉียบแหลม และทักษะการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ ภารกิจนั้นอันตรายแต่เธอกลับเจริญเติบโตจากความท้าทาย ความเสี่ยงสูงกระตุ้นไฟในตัวเธอที่มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจ ขณะที่ซาร่าปรับเลนส์กล้องบนไรเฟิลของเธอ เธอก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนมีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง การบรรยายภารกิจนั้นชัดเจน แทรกซึมเข้าไป ในฐานทัพอิหร่านที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ซึ่งสงสัยว่ามีการเก็บอาวุธนิวเคลียร์ และเอาข้อมูลมาให้ได้ก่อนที่นาโต้จะเริ่มการโจมตีอย่างเต็มรูปแบบ แต่การมีตัวแทนชาวรัสเซียอยู่ท่ามกลางพวกเขา ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้น อเล็กซี่กัปตันที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด จากภารกิจในโปแลนด์ตอนนี้ยืนอยู่ตรงข้ามกับเธอ ดวงตาที่แหลมคมของเขาไม่เผยให้เห็นถึงสิ่งที่เขาคิดเลยแม้แต่น้อย การมีอยู่ของเขาเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรชั่วคราว ระหว่างรัสเซียและนาโตซึ่งเป็นความร่วมมือที่เปราะบาง เกิดจากความจำเป็นมากกว่าความไว้วางใจ ทั้งสองฝ่ายต้องการข้อมูลข่าวสาร แต่ไม่มีฝ่ายใดที่เต็มใจจะร่วมมือกันอย่างเต็มที่ เรือเอกซาร่า เสียงของอเล็กซี่ทำลายความเงียบ เสียงของเขาเฉียบขาดและเป็นทางการ ฉันเชื่อว่าทีมของคุณพร้อมแล้ว ซาร่าเงยหน้าขึ้น สบตากับเขาด้วยท่าทางที่เยือกเย็นและเป็นมืออาชีพ เราพร้อมเสมอครับกัปตันอเล็กซี่ แต่ฉันสงสัย คุณได้อะไรจากเรื่องนี้ ริมฝีปากของอเล็กซี่ยิ้มออกมาอย่างเบาบาง และมีความลึกลับ เหมือนกับคุณ ร้อยโท คือการอยู่รอด ความตึงเครียดระหว่างพวกเขาชัดเจน เหมือนกับการผสมผสานระหว่างความไม่ไว้วางใจ และแรงดึงดูดที่ไม่ได้พูดออกมา พวกเขาทั้งคู่เป็นนักรบที่มีประสบการณ์ แต่พวกเขาก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซาร่าเป็นคนมีระเบียบวิเคราะห์และแม่นยำ ในขณะที่อเล็กซี่เป็นคนที่ไม่สามารถคาดเดาได้ อาศัยสัญชาตญาณและการคิดอย่างรวดเร็ว สไตล์ของพวกเขาขัดแย้งกัน แต่ในทางกลับกันพวกเขาก็เสริมกันได้อย่างลงตัว เราคงต้องมาดูกัน ซาร่าตอบด้วยเสียงที่มั่นใจ เมื่อทีมเสร็จสิ้นการเตรียมตัวอารมณ์เริ่มเปลี่ยนไป ภารกิจกับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้ากดดันพวกเขา ทุกคนในกองทัพต่างเตรียมใจให้พร้อมสำหรับภารกิจนี้ พวกเขารู้ถึงความเสี่ยง พวกเขากำลังเดินทางลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรู ซึ่งการเคลื่อนไหวผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงความตายได้ แต่พวกเขาคือมืออาชีพ และความกลัวเป็นเพื่อนเก่าที่อยู่เคียงข้างเสมอ แม้จะมีอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่เคยพูดออกมา ไปกันเถิด อเล็กซี่สั่งเสียงของเขาตัดผ่านอากาศที่หนักอึ้ง ทีมเดินออกจากฐาน โดยที่เสียงฝีเท้าแทบจะเงียบสนิทบนพื้นดินที่เป็นหิน ดวงจันทร์ถูกซ่อนอยู่หลังเมฆหนา ทำให้ทิวทัศน์เต็มไปด้วยเงามืด พวกเขาเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ เส้นทางของพวกเขาเลี้ยวผ่านเขาช่องแคบ และหุบเหวที่อันตราย ทุกก้าวนำพาพวกเขาเข้าใกล้เป้าหมาย แต่ก็เข้าใกล้อันตรายมากขึ้นเช่นกัน ศัตรูภายใน สถานที่ของอิหร่านนั้นเป็นเหมือนป้อมปราการ สร้างขึ้นในด้านข้างของภูเขา และถูกปกป้องด้วยชั้นของความปลอดภัยหลายชั้น จากจุดมุมมองของพวกเขาบนเนินเขาที่มองเห็นบริเวณที่ซับซ้อนนั้น ซาร่าและอเล็กซี่ได้สำรวจสถานการณ์ สถานที่นั้นเต็มไปด้วยยามรักษาความปลอดภัย และทางเข้าถูกปกป้องด้วยประตูเหล็กขนาดใหญ่ ที่เสริมด้วยระบบล็อกอิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องสแกนลายนิ้วมือ นี่มันไม่ง่ายเลย ซาร่าพึมพำขณะที่เธอมองไปรอบๆเพื่อหาจุดอ่อน ไม่มีทางที่จะเข้าไปได้จริงๆเลย อเล็กเซตอบขณะที่สายตาของเขาจับจ้องไปที่ยามที่เดินลาดตระเวน พวกเขาได้วางแผนสำหรับเรื่องนี้ ข้อมูลข่าวกรองของพวกเขาชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนในระบบระบายอากาศของสถานที่ ซึ่งเป็นอุโมงค์แคบ ที่วิ่งจากด้านนอกไปยังใจกลางของคอมเพล็กซ์ มันเสี่ยงมากแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของพวกเขา ในการเข้าไปโดยไม่ถูกตรวจจับ เมื่อพวกเขาลงไปยังสถานที่นั้น ซาร่ารู้สึกว่าตนเองมองไปที่อเล็กซี่บ่อยกว่าที่เธอชอบ เขาเป็นปริศนาสำหรับเธอ ชายที่พูดน้อยแต่มีออร่าที่ทั้งน่าเกรงขาม และทำให้รู้สึกไม่สบายใจในเวลาเดียวกัน แม้จะมีสถานการณ์เช่นไร เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธแรงดึงดูดแปลกๆ ที่เธอรู้สึกต่อเขาได้ มันเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลแม้จะอันตราย แต่ในช่วงสงครามที่ชีวิตอยู่ในความเสี่ยง กับความเป็นความตาย อารมณ์มักจะรุนแรงอยู่เสมอ พวกเขามาถึงทางเข้าของอุโมงค์ระบายอากาศ ซึ่งเป็นช่องเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังโขดหิน ทีมงานเลื่อนเข้าไปในอุโมงค์ทีละคน ผนังที่แคบกดดันพวกเขา ขณะที่พวกเขาคลานผ่านพื้นที่มืดมิดและอึดอัดนี้ เสียงเดียวที่ได้ยินคือการหายใจของพวกเขา และเสียงหึ่งหึ่งที่ไกลออกไปจากเครื่องจักร ในส่วนลึกของสถานที่นั้น หลังจากที่รู้สึกเหมือนผ่านไปชั่วนิรันดร์ พวกเขาก็ออกมาสู่ห้องที่มีแสงสลัว เต็มไปด้วยท่อและแผงควบคุม อากาศหนาแน่นไปด้วยกลิ่นน้ำมันและโลหะ พวกเขาอยู่ข้างในแล้ว แต่ความท้าทายที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เงียบไว้ ซาร่ากระซิบพร้อมทำมือให้ทีมกระจายตัวออกไป เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในฐานทัพ ความตึงเครียดในอากาศก็เพิ่มขึ้น ทางเดินว่างเปล่า แต่พวกเขารู้ว่าทหารยามอาจปรากฏตัวขึ้นได้ทุกเมื่อ เสียงเอียดอาดของท่อทุกเสียง การกระพริบของไฟทุกครั้ง ทำให้พวกเขารู้สึกตื่นตระหนก ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงห้องควบคุมกลาง ซึ่งเป็นศูนย์กลางของสถานที่นี้ประตูถูกล็อกไว้ อเล็กซี่ก้าวไปข้างหน้า ดึงอุปกรณ์ขนาดเล็กออกมาจากกระเป๋าของเขา เขาเชื่อมมันเข้ากับล็อกอิเล็กทรอนิกส์ และภายในไม่กี่วินาที ประตูเปิดออกอย่างเงียบๆพร้อมเสียงเอียดเบาๆ ภายในห้องเต็มไปด้วยจอภาพที่แสดงฟีดสดจากกล้องรักษาความปลอดภัย แผนที่ของสถานที่และข้อมูลต่างๆที่อ่านได้ กลางห้องเทอร์มินอลหลัก ซึ่งเป็นกุญแจในการเข้าถึงความลับของสถานที่นี้ ยูริถึงตาคุณแล้ว ซาร่าพูดพร้อมพยักหน้าไปที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีชาวรัสเซียที่เข้าร่วมกับพวกเขา ยูริเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วไปยังเทอร์มินอล นิ้วของเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วบนแป้นพิมพ์ ขณะที่เขาเลี่ยงระบบรักษาความปลอดภัย ความตึงเครียดแทบจะทนไม่ไหว เมื่อพวกเขารออยู่ทุกวินาทีรู้สึกช่างนานแสนนาน เข้าใจแล้ว ยูริกล่าวในที่สุดเสียงของเขาตึงเครียดด้วยความมุ่งมั่น กำลังดาวน์โหลดข้อมูลอยู่ตอนนี้ แต่ทันทีที่การดาวน์โหลดเริ่มต้นขึ้น สัญญาณเตือนดังขึ้นทั่วทั้งสถานที่ เสียงที่แหลมคมสะท้อนผ่านผนังไปทั่ว พวกเขาถูกค้นพบแล้ว ชิบหาย ซาร่าสบถมือของเธอเอื้อมไปจับที่อาวุธทันที เรามีเวลาเท่าไหร่ ไม่นานหรอก ยูริตอบขณะที่เขาจ้องมองไปที่หน้าจอ แค่ไม่กี่วินาทีอีกนิด แต่ช่วงเวลานั้นรู้สึกเหมือนเวลาหยุดอยู่กับที่ เสียงรองเท้าบูสกระทบพื้นดังสะท้อนผ่านทางเดิน เสียงดังขึ้นเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านไป ต้านพวกเขาไว้ ซาร่าสั่งการขณะยืนอยู่ในท่าทางป้องกันข้างประตู อเล็กซี่เคลื่อนไหวแล้ว มีดของเขาพร้อมเมื่อกลุ่มยามชุดแรกพุ่งเข้ามาในห้อง การต่อสู้ที่ตามมานั้นดูเดือดและวุ่นวาย พื้นที่ที่แคบทำให้เสียง และความเข้มข้นของการต่อสู้ดังขึ้นมาก กระสุนพุ่งไปมากระทบกับผนังขณะที่ทั้งสองฝ่ายปะทะกัน ในการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังเพื่อแย่งชิงการควบคุม แม้จะมีอุปสรรคมากมาย ซาร่ากับอเล็กซี่ต่อสู้ด้วยความมีประสิทธิภาพอย่างดุเดือด อันเกิดจากประสบการณ์หลายปี พวกเขาเคลื่อนไหวไปพร้อมกัน ปกป้องจุดอับของกันและกัน การเคลื่อนไหวของพวกเขาเป็นไปอย่างลื่นไหลและอันตราย ไม่มีเวลาให้คิดมีแต่เวลาที่จะตอบสนอง ขณะที่พวกเขาลงมือจัดการกับยามทีละคน ในที่สุดยามคนสุดท้ายก็ล้มลง และห้องนั้นก็เงียบสงัดชั่วขณะ ยกเว้นเสียงหึ่งของเครื่องคอมพิวเตอร์เมื่อการดาวน์โหลดเสร็จสิ้น เข้าใจแล้ว ยูริตะโกนขณะที่เขาดึงไดรฟ์ออกจากเทอร์มินอล ไปกันเถิด ซาร่าสั่งเสียงเฉียบขาด ขณะที่เธอเติมกระสุนอาวุธของเธอใหม่ พวกเขาไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว วิ่งผ่านฐานนั้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่ยามไล่ตามอย่างกระชั้นชิด เสียงสัญญาณเตือนและเสียงปืนดังขึ้นในอากาศ ขณะที่พวกเขาต่อสู้ฝ่าดงทางเดินที่ซับซ้อน ทุกการเลี้ยวคือความเสี่ยง ทุกมุมคือการซุ่มโจมตีที่อาจเกิดขึ้น แต่พวกเขายังคงเดินหน้าต่อไป โดยมีแรงผลักดันจากความรู้สึกที่ว่า ความล้มเหลวไม่ใช่ทางเลือก เมื่อพวกเขาใกล้จะถึงทางออก ซาร่ารู้สึกเจ็บแปลบที่ข้างๆของเธอ กระสุนได้เฉี่ยวเธอไปแต่เธอแทบจะไม่รู้สึกตัวเลย อะดรีนาลีนทำให้ความเจ็บปวดนั้นชาไปหมด พวกเขาใกล้จะถึงกันแล้ว แต่ทหารยามกำลังเข้ามาอย่างรวดเร็ว จำนวนของพวกเขามากเกินไปแล้ว เราจะไม่รอดแน่ ยูริตะโกนเสียงดังน้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความตื่นตระหนก แต่อเล็กซี่ไม่คิดที่จะยอมแพ้ไปกันต่อเถอะ เขาตะโกนเสียงดังน้ำเสียงของเขาไม่อนุญาตให้มีการโต้แย้ง ทันทีที่พวกเขาเดินมาถึงทางเดินสุดท้ายที่นำไปสู่ทางออก เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ทำให้สถานที่สั่นสะเทือน คลื่นกระแทกทำให้พวกเขาล้มลงไปกับพื้น ผนังสั่นสะเทือน และเศษซากตกลงมาจากเพดาน เมื่อสิ่งอำนวยความสะดวกเริ่มถล่มลงมา ไปเลยไปเลยไปเลย อเล็กซี่ตะโกนขึ้นดึงซาร่าให้ลุกขึ้นยืน พวกเขาวิ่งไปยังทางออก ดินใต้เท้าสั่นสะเทือนขณะที่อาคารกำลังพังทลาย อุโมงค์ที่พวกเขาเข้าไปนั้นอยู่ข้างหน้า แต่กำลังถูกขยะขวางทางอย่างรวดเร็ว ด้วยการเร่งความเร็วครั้งสุดท้าย พวกเขากระโดดเข้าสู่อุโมงค์ทันที ก่อนที่เพดานถล่มลงมาด้านหลังพวกเขา อุโมงค์สั่นสะเทือนแต่ยังคงมั่นคง พวกเขาคลานไปอย่างสิ้นหวังสู่ทางออก เสียงของสิ่งก่อสร้างที่พังทลาย ค่อยๆจางหายไปข้างหลังพวกเขา ลมหายใจแห่งเสรีภาพ เมื่อพวกเขาออกมาในอากาศเย็นของค่ำคืนในที่สุด พวกเขาก็เต็มไปด้วยฝุ่นและซากปรักหักพัง หายใจลดต้นคอใกล้เข้ามาอย่างกระชั้นชิด สิ่งอำนวยความสะดวกนั้นหายไปแล้ว กลายเป็นซากปรักหักพังที่มีควันลอยอยู่ แต่พวกเขามีข้อมูลที่ต้องการแล้ว ชั่วขณะหนึ่งพวกเขายืนอยู่ที่นั่นมองดูความเสียหาย โดยที่อะดรีนาลีนยังคงไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดของพวกเขา เราทำได้แล้ว ซาร่าพูดเสียงของเธอเบาเกินกว่าจะได้ยิน ตอนที่ 4 พันธมิตรที่ไม่น่าเชื่อ โลกในความวุ่นวาย โลกกำลังสั่นสะเทือนจากการเปลี่ยนแปลงอำนาจอย่างกระทันหัน ท้องฟ้าในเมืองใหญ่ยุโรปและสหรัฐอเมริกาถูกปกคลุมไปด้วยเมฆดำ ซึ่งแตกต่างอย่างชัดเจนจากวันที่มีแดดสว่างก่อนที่ความขัดแย้งจะปะทุขึ้น ถนนที่เคยคึกคักด้วยชีวิตตอนนี้กลับว่างเปล่า เต็มไปด้วยเศษซากของเมืองที่ถูกทิ้งร้าง การโจมตีครั้งแรก เกาหลีเหนือ กองทัพเกาหลีเหนือถูกเคลื่อนพลด้วยความรวดเร็วที่น่าทึ่ง ทหาร รถถัง และปืนใหญ่ พร้อมสำหรับการโจมตีฝ่ายรัสเซียที่ประจำการอยู่ในไซบีเรีย ไปที่ชายแดนระหว่างเกาหลีเหนือและรัสเซีย ภายใต้ความมืดมิดกองกำลังเกาหลีเหนือได้เริ่มการโจมตีอย่างไม่คาดคิด การต่อสู้เต็มไปด้วยความเข้มข้น มีการถ่ายภาพระยะใกล้ของทหาร ในสนามรบ รถถังยิงปืน และการระเบิดที่สว่างไสวในท้องฟ้ายามค่ำคืน การเปลี่ยนผ่านสู่การตอบสนองของรัสเซีย ในมอสโก ประธานาธิบดีรัสเซียโกรธจัดเขาสั่งให้มีการตอบโต้ แต่กองทัพรัสเซียกลับมีกำลังน้อยเกินไป การโจมตีของเกาหลีเหนือทำให้พวกเขาตกใจ และต้องเปลี่ยนเส้นทางกำลังพลจากยุโรป และตะวันออกกลาง ที่ยุโรป เมื่อกองกำลังรัสเซียอ่อนแอลงชั่วคราว นาโต้จึงฉวยโอกาสนี้ไว้ การโจมตีขนาดใหญ่ถูกเปิดฉากขึ้นในหลายแนวรบ ตอนนี้การรบการต่อสู้ที่เข้มข้นเกิดขึ้นทั่วยุโรป โดยมีการโจมตีทางอากาศการต่อสู้ด้วยรถถัง และการต่อสู้แบบประชิดตัวในถนนของเบอร์ลิน วอร์ซอและปราก การโจมตีไม่มีที่สิ้นสุด เน้นย้ำถึงความโหดร้ายของสงคราม ความรักท่ามกลางความวุ่นวาย ฐานลับในเทือกเขาแอลป์ของสวิตเซอร์แลนด์ ตอนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ต้องเปลี่ยนไปที่ฐานลับของนาโตในเทือกเขาแอลป์ของสวิตเซอร์แลนด์ ที่นี่เราได้พบกับตัวละครสำคัญ2ตัว กัปตันเมสัน เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษของอเมริกาที่มีประสบการณ์ และร้อยโทดูบัวเจ้าหน้าที่ข่าวกรองชาวฝรั่งเศส ที่มีความฉลาดแต่มีบาดแผลทางอารมณ์ ทั้งสองได้ทำงานร่วมกันมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์ รวบรวมข้อมูลข่าวสาร และประสานงานการโจมตีต่อศัตรู ย้อนอดีต การย้อนอดีตสั้นๆ เผยให้เห็นประวัติศาสตร์ร่วมกันของพวกเขา พวกเขาได้พบกันเมื่อหลายปีก่อนระหว่างการฝึกซ้อมของนาโต และได้มีความสัมพันธ์สั้นๆ แต่เข้มข้นทางโรแมนติกต่อกัน อย่างไรก็ตามความต้องการในอาชีพของพวกเขาทำให้พวกเขาห่างเหินกันไป ตอนนี้ท่ามกลางความวุ่นวายของสงคราม ความรู้สึกเก่าๆกลับมาอีกครั้ง ภารกิจ กัปตันเมสันและร้อยโทดูบัว ได้รับมอบหมายภารกิจที่อันตราย แทรกซึมเข้าไปในฐานทัพทหารรัสเซียในเทือกเขาแอลป์และนำข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับความสามารถด้านนิวเคลียร์ของพวกเขากลับมา ภารกิจนี้เป็นการเสี่ยงตาย แต่ทั้งคู่ก็มีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ การแทรกซึม ลำดับการแทรกซึมเป็นการผสมผสานระหว่างความตึงเครียดและการกระทำ ทั้งสองเคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบผ่านภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ หลีกเลี่ยงการลาดตระเวนของรัสเซียและระบบการเฝ้าระวังที่ทันสมัย เคมีระหว่างพวกเขาชัดเจนมาก มีการส่งสายตาอย่างลับๆ และการสนทนาแบบกระซิบที่เพิ่มความตึงเครียดให้มากขึ้น ช่วงเวลา เมื่อพวกเขาถึงสถานที่ติดตั้งพวกเขาถูกทหารรัสเซียซุ่มโจมตี ในระหว่างการยิงปะทะที่เกิดขึ้น พวกเขาถูกบังคับให้ต้องหลบอยู่ในถ้ำแคบๆแห่งหนึ่ง ช่วงเวลาของความสงบท่ามกลางความวุ่นวาย ทำให้ความรู้สึกของพวกเขาหวนคืนมา ในฉากที่อ่อนโยนแต่เร่งด่วน ภายในถ้ำที่สลัวสลัวเมสัน และดูบัวยืนใกล้กัน ใบหน้าของพวกเขาสะท้อนถึงความเข้มข้นของช่วงเวลา และความสัมพันธ์ที่พวกเขามีต่อกัน ท่ามกลางความวุ่นวายของสงคราม สีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเร่งรีบและอารมณ์ ขณะที่เสียงการต่อสู้ที่อยู่ห่างไกลดังก้องอยู่ภายนอก โดยตระหนักว่านี่อาจเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่พวกเขาจะอยู่ด้วยกัน การหลบหนี การกระทำเข้มข้นขึ้น เมื่อพวกเขาต้องทำภารกิจให้สำเร็จ แต่การหลบหนีของพวกเขาก็เต็มไปด้วยอันตราย กองกำลังรัสเซียกำลังเข้ามาใกล้ และพวกเขาต้องต่อสู้เพื่อหาทางออก เป็นการผสมผสานระหว่างการต่อสู้ระยะใกล้ และกลยุทธ์ที่มีความเสี่ยงสูง แสดงให้เห็นถึงทักษะและความมุ่งมั่นของพวกเขา วอชิงตันดีซี กลับไปที่วอชิงตัน ประธานาธิบดีได้รับข่าวเกี่ยวกับความสำเร็จของภารกิจ แต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นสูงมาก มีรายงานผู้เสียชีวิตหลั่งไหลเข้ามาจากทั่วโลก และความน่าสะพรึงกลัวของสงครามเริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ประธานาธิบดีนั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงานรูปไข่ พิจารณาถึงการตัดสินใจที่นำเขามาถึงจุดนี้ มโนทัศน์ที่ทรงพลังสะท้อนถึงน้ำหนักของความรับผิดชอบ และความขัดแย้งทางศีลธรรมของการเป็นผู้นำในช่วงสงคราม ที่เกาหลีเหนือ การเสี่ยงของคิมจองอึนได้ผล แต่ต้องจ่ายราคาที่น่าสลดใจ กล้องแสดงให้เห็นความเสียหายในกรุงเปียงยาง ซึ่งเป็นผลจากการตอบโต้ด้วยขีปนาวุธของรัสเซีย เผด็จการยืนอยู่ในห้องบัญชาการของเขา มองดูการทำลายล้างที่เกิดขึ้นบนจอหลายจอ แม้ความสำเร็จของพันธมิตรจะเป็นที่น่าพอใจ แต่ความจริงของสงครามได้ทำลายภาพลวงตาเกี่ยวกับชัยชนะไปหมดสิ้น ผลพวงในยุโรป ฉากสุดท้ายแสดงให้เห็นถึงผลกระทบหลังจากการต่อสู้ในยุโรป เมืองต่างๆล่มสลาย และประชาชนพลเรือนต้องตกอยู่ในวงล้อมของการต่อสู้ กลุ่มผู้ลี้ภัยที่เดินผ่านหิมะอย่างยากลำบาก ใบหน้าของพวกเขาแสดงออกถึงความกลัว และความมุ่งมั่นผสมผสานกันอยู่ ในหมู่พวกเขามีแม่สาววัยรุ่นคนหนึ่งที่มีลูกอยู่ในอ้อมแขน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่บริสุทธิ์ ที่ถูกฉีกขาดจากความขัดแย้ง ภัยคุกคามใหม่ บังเกอร์รัสเซีย ลึกเข้าไปในบังเกอร์รัสเซียกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ และเจ้าหน้าที่ทหารกำลังพูดคุยเกี่ยวกับอาวุธใหม่ที่น่ากลัว ขีปนาวุธที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งสามารถยิงไปถึงจุดใดก็ได้บนโลก เมื่อประธานาธิบดีรัสเซียออกคำสั่งให้เตรียมอาวุธสำหรับการยิง การสร้างพันธมิตรที่ไม่คาดคิดกับเกาหลีเหนือเพิ่มความพลิกผัน ที่ไม่คาดคิด ในขณะที่ความรักที่หวนคืน ระหว่างเมสัน และดูบัวให้ความรู้สึกมั่นคงทางอารมณ์ ท่ามกลางความวุ่นวาย สงครามจะบานปลายไปอีกแค่ไหน